เอาไหมเป็นลบไหมเป็นลบไหมใครเจาะกามากไปสามสี่แอชชันได้ดูอะไรเห็นมันถูกต้องเหี้ยหัหนามาอ๋อเอาไหมเขาเรียกว่าอุบัติเหตุรักนี่มันเป็นความตั้งใจหรืออะไรกันเนี่ยไม่ไี้ไม่มีเซนเซอร์เลยนะอุบัติเหตุรักไงลูกตัวจอะไรยหันหนามาเอาไหมบ่ออะไรบ่ออะไรเห็นมันถูกต้อง นี่มันเป็นความตั้งใจหรืออะไรกันแน่เมื่อกี้ไม่มีเซนเซอร์เลยนะบัตรที่เหตุรักไงลูกโทษตัวอะไรยานหนามะเอาไหมเปลบเอมเอาไหมบ่ได้บ่ได้เห็นตุมันถูกต้องยานหนามะโอ้โหเอาไหมเขาเรียกว่าอุบัติเหตุรักนี่มันเป็นความตั้งใจหรืออะไรกันแน่เมื่อกี้ไม่มีเซนเซอร์เลยนะบัตรที่เหตุรักไงลูกโทษตัวอะไรยานหนามะเอาไหมปลบเองเอาไหมบ่ได้บัไหนเห็นเหตุมันถูกต้อง Oh